你走了，别管我，你跟着他们就好了。
चांद महाराजा मखमपम
นั่นคือเมืองราชคฤห์โบราณตรงนี้ นี่คือภาพสภาพภายในเมืองราชคฤห์โบราณ ดูภูเขาเขาให้ดี ดูภูเขาให้ดี เป็นเมืองที่ใครตีไม่ได้คนอยู่ที่นี่เยอะมาก ภายในบริเวณเมืองราชคฤห์โบราณ ดูภูเขาทั้งห้าล้อมรอบ นี่คือ Rajgir Rajgir
โบราณบอกมาคอเนี่ย อยากมาเมื่อบ้านโปรเจกต์ สองสามหน่วย ไม่ออกเบอร์
เริ่มเมื่อกาเกิดขึ้นมาประมาณ20 ปี มาตรงนี้ของ นี่ก็ยังอยู่ นี่ไทย ไทยนี่ได้วิวภูวิว
นี่คือทางลง นี่มหาราชามหาราณี เนี่ยเขาจะเรียกว่าเรามหาราชามหาราณีมหาราชินีก็ภรรยาของพระราชาแหละ ใครอยากเป็นมหาราณีใครอยากเป็นภรรยาเจ้าเมืองต้องนั่งเสลี่ยง ใครอยากเป็นภรรยาเจ้าเมืองต้องนั่งเสลี่ยง
เลือกเอาเนาะ ได้ก็เอาไป
เจ้าบี้ไปคอยกับ
เออ หลายที่ อย่ามันนะ
เนี่ย เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเหล่านี้แหละมาคุ้มกัน <laughs> คุ้มกันถึงที่ <laughs> สุดยอดสุดยอด มีพระมา น่าจะเป็น10น่าจะเป็นร้อยคนเป็นพันไม่ยอมไปคุ้มกันคนอื่นมาคุ้มกันอยู่คนเดียวเนี่ย คุยกันก็ไม่เรื่องคุยภาษาใบ้ นะบอกขอเป็นบอดี้การ์ดให้พระอาจารย์หน่อยอ๋อโอเค นะมาอินเดียนั้นเป็นการมาใช้กรรม ถ้าเราต้องเสียเงินต้องจ่ายเงินอะไรจ่ายไปเลยอย่าหงุดหงิดให้มาเหมือนมาตรุษจีนมาทำบุญน่ะมาบำเพ็ญบารมี อย่าเสียดายตังค์ให้มองแง่บวกแล้วกลับไปประเทศไทยจะโชคดี จะโชคดีลืมบอกไปนิดนึง ตรงกุฏิพระพุทธองค์ก่อนจะถึงกุฏิพระพุทธองค์ประมาณ5 เมตร
Sahab, I am blind man, no
นั่นแหละ
hungry.
คือ
Hungry man, hungry.
หินหัวแร้งเขาคิชฌกูฏของจริงเลยเขาคิชฌกูฏของแท้คือหินหัวแร้งนั่นแหละของแท้ นะ ไกลลิบๆนะนู่นน่ะคือกระเช้าญี่ปุ่นใครจะนั่งก็ได้60 รูปีไปกลับ กระเช้าญี่ปุ่น กระเช้าญี่ปุ่นนู่นน่ะ ลงก็เดินลงส่วนใหญ่ขึ้นก็นั่งกระเช้าได้สัมผัสบรรยากาศ เขาจะเรียกมหาราณีมหาราชามหาราชามหาราณี พระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนามีคุณต่อประเทศอย่างนี้ นำเงินให้ประเทศ นำเงินให้ประเทศมากมายมหาศาล
I am really blind, no eye, poor man, poor man, poor man, no eye, no eye, poor man, poor man, Sayop, yop, Sayop, I am no eye, man, no eye, no eye, poor man, poor man, Sayop, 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 yop, Sayop, Sayop, no eye, no eye, I am really blind, no eye, poor man, poor man, I am really poor man.
โอ้โห นี่ เจ้าหน้าที่มาคุ้มกันพระอาจารย์4 คน
किसका बच्चा है?
เขาคุ้มกันตลอดเลย <laughs> นี่คือเดินลงมาสุดทางแล้ว เดินลงมาสุดทางแล้ว คิชฌกูฎ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ในปีหน้า
हाँ तो माता लगे तो वैसे तोरे से नहीं है कि सबके माई बहन चलने चलबै समझनी। तोरे से माई बहन
นี่นั่งเสลี่ยง